สวัสดีครับ ผมนายสีหนาทสิงห์จัตุรัสครับผมหรือชื่อเต้าครับผมขอบคุณ TikTok มากครับที่ทำจุดนี้นะครับและทำให้รู้จักเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ใน เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับแต่ยังไม่ได้ไปที่หน้าเขื่อนช่วงเย็นจะไปหน้าเขื่อนเพื่อนๆทักทายได้ครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนของลุงเล็กนะดังมากเลยเขาจะมีที่พักแต่ที่พักก็เต็มนะผมยังพักที่เดิมนะฮะ วันนี้ผมก็ได้ลองตัวนี้ตัวแกรนตัวนี้ลองดูนะครับก็ราคาก็ย่อมเยานะรสชาติใช้ได้ผมลองชิมดูแล้วเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศกันนะครับผมเพื่อนๆว่าไปก่อนดูบรรยากาศนะขออนุญาตชนแก้วเพื่อนก่อน
มีงูบนนั่นน่ะ
โอเค
งูมาคักน่ะ
นี่เป็นบรรยากาศฮะรอบๆนี่ดูด้านนู้นเลย เห็นไหม นี่มีการล่องแพนะ เย้ สวัสดีครับ นี่ เห็นไหมฮะมีล่องแพนะอันนี้เป็นน้องชายนะน้องชาย นี่น้องชายนี่น้องชายโหแม่งแบบอย่างหล่อ นี่ดู แค่ดูซอกคอเนี่ยหนาวไหม นะซอกคอนี่หนาวนะ อั <laughs> นนี้ช่องตั้งท่าช่องตั้งท่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ จะนั่งดื่มตรงนี้อาจจะ พูดคุยกันไม่นานนะครับโดยประมาณเดี๋ยวขออนุญาตยืนเท่ๆ ให้เพื่อนดูก่อนนะฮะว่าเราอยู่ตรงนี้ แป๊บ โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกัน
โอ้ยหนากูเป็นไงกูมูนะสู มึงจะข่อยผู้เดียวกับเตี๋ยว โอ้ข่อยยังบ่ โอ้ข่อยดำแฮะ ทำไมก็บอกว่าไม่ต้องแทงมาจากฝั่งนู้นเพราะว่าสีมันมาฝั่งนี้ไง
เฮ้ยสุราเข้ามาใน
ได้ไหม
เอาแก้วมาชนหน่อยนิด เดี๋ยวเราขอขายน้องชายหน่อย ชนแก้วชนแก้ว
ได้อยู่เนาะ เออส่งไว้ ลงก็แพ็คแพ็คก็ได้
โอเคทำสัมภาษณ์ชาวล็อกชาวล็อก โอเคขอบคุณมาก